เคล็ดลับความสำเร็จก็คือหาคนต้นแบบ หาโค้ช หาธุรกิจที่ใช่ ไม่ใช่ธุรกิจที่ชอบ Active Income กับ Passive Income หากคุณต้องการร่ำรวยอย่างยั่งยืน ต้องการรายได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย ถึงจะหยุดทำงานรายได้ก็ไม่หยุดตาม หากคุณต้องการอิสรภาพของชีวิต ไม่ต้องกังวลกับรายได้ เวลาสุขภาพคุณมี Passive Income รายได้นั้นมี2รูปแบบคือ รายได้ที่เป็น Active Income และรายได้ที่เป็น Passive Income Active Income คือรายได้ที่เกิดจากการนำแรงและเวลาไปแลก ถ้าเราหมดแรงหมดเวลา หรือถ้าเมื่อใดที่เราหยุดทำ รายได้ก็หยุดตาม ยกตัวอย่างเช่น งานประจำ ค้าขาย เปิดกิจการ ทำธุรกิจ เมื่อเราทำ เราจะมีรายได้เข้ามา แต่ถ้าเราหยุดทำเมื่อไหร่ รายได้ก็หยุดตาม Passive Income คือการนำแรงและเวลาช่วงหนึ่งไปสร้างทรัพย์สิน แล้วทรัพย์สินนั้นก็สร้างรายได้ให้กลับคืนมา แม้เราหยุดทำ รายได้ก็ยังหลั่งไหลเข้ามาอยู่ดี ยกตัวอย่างเช่น อสังหาริมทรัพย์ให้เช่า ลงทุนหุ้นแบบปันผล การสร้างทรัพย์สินทางปัญญา การซื้อแฟรนไชส์ การทำ Network Marketing เป็นต้น ลองนึกภาพตามง่ายๆแบบนี้ครับ สมมติลงทุนสร้างอพาร์ตเมนต์ 50 ล้านบาท หลังจากนั้นอพาร์ตเมนต์ก็สร้างรายได้คืน เป็นรายได้จากค่าเช่าเดือนละ 100,000 บาท อย่างนี้เป็นต้น อพาร์ตเมนต์ถือเป็น Passive Income ที่ดี ในข้อแม้ว่าถ้าคุณต้องมีเงินทุนนะครับ แต่หากคุณไม่มีเงินลงทุน หรือมีเงินทุนน้อย คุณก็ต้องเลือกรูปแบบทรัพย์สินประเภทอื่นที่สร้างรายได้แบบ Passive Income ธุรกิจของผมสร้าง Passive Income เวลานี้ผมมีทีมงานกว่า 200,000 คน ในทีมงาน 200,000 คนนี้ ถ้ามีคนตั้งใจเพียง 20,000 คน ทำธุรกิจเพียงคนละ 1 ชั่วโมงต่อวัน เท่ากับว่าใน 1 วัน ธุรกิจผมมีเวลาทำงานถึง 20,000 ชั่วโมง ในขณะที่คนทั่วไปมีเวลาแค่วันละ 24 ชั่วโมง นี่คือเหตุผลที่ผมมีรายได้ 7 หลักต่อสัปดาห์ มีรายได้ไหลเข้ามา นาทีละ 185 บาท ทุกนาที ต่อให้ผมหยุดทำรายได้ก็ยังเข้ามาไม่ขาด เพราะผมได้สร้างทีมงานไว้แล้วนั่นเอง ถ้าคุณต้องการความร่ำรวยที่ยั่งยืน คุณต้องมีทรัพย์สินที่สร้าง Passive Income ถ้ายังไม่มีก็ต้องเริ่มสร้างตั้งแต่วันนี้ครับ